ทำไมเราถึงได้ขึ้นชื่อเรื่องหลังการขายที่ยอดเยี่ยมที่สุด
คือทาง WAFA ดูแลลูกค้าดีมากค่ะ อันนี้ดูดูแลดีมากตรงๆเลย
วาฟานี่หลังหลังบริการหลังการขายนี่สุดยอดมากครับ
หลังการขายอย่างเงี้ย ก็คือไม่ไม่น้อยไม่น้อยหน้ากับค่ายอื่น
คำชมเหล่านี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ได้มาเพราะแรงกาย แรงใจของแผนก After Sales Service ที่ทำงานกันอย่างหนัก เรียกได้ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออกปฏิบัติงานต่างจังหวัดทั้งใกล้และไกล บางครั้งในวันหยุดประจำสัปดาห์ก็ยังต้องออกปฏิบัติงาน เพราะเราเชื่อว่าทุกๆการขายไม่ได้จบที่เงินมาของไป ทันใดที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ของเรา คำสัญญาว่าจะดูแลกันเป็นอย่างดีก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว เพื่อให้ลูกค้าเชื่อมั่น มั่นใจ และจะกลับมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอีกครั้ง ทีม After Sales Service จึงทำงานกันอย่างเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เห็นไหมครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เราจะคอยช่วยคุณเสมอ ใช้งานไปเลยครับ เดี๋ยวเราดูแลเอง ด้วยความปรารถนาดีจาก WAFA สวัสดีครับ